ชั่วโมง ไปล้างถ้วยสิไปลูกไป แล้วแม่ล้างเองต่อ เออแม่ล้างให้ลูกกินหนึ่งเล็กตีเดี๋ยวว่าโอ้ยลุงไปไปล้างให้แม่ทีไป แม่ทำเล็บแล้วไม่ได้ล้างนึงเดียวเล็บไปช่วย ไปจ้าล้างถ้วยแม่ทีไปลูกไป แล้วแม่ปีวันสงกรานต์นั่นแม่จะมองป่ะเพื่อนมานั่งกินหน้าบ้านเต็มเม็ด นั่งกินกันเองนั่งเพ่ทั้งถ้วยอย่างยามนั่งโคมเจ้งให้หนุ่ยล้าง เอาสงกรานต์มันก็ต้องนั่งกินกับเพื่อนได้มั่งเลี้ยงเพื่อนได้มั่งฉลองหน้าบงหน้าบ้าน ลูกล้างไอ้แม่ที่จ้า ล้างแต่ถ้วยยาย ยายมึงกินล้างแต่ไร ไปลูกไป กินกันฝักพวกแม่เต็มไปหมดเจ้งไม้หนุ่ยล้าง ให้แม่ไปล้างเองเนาะวันเที่ยงแม่ซื้อไอติมไม่กิน อืม ไปลูกไป ยายแม่ต้องขึ้นเชียงแล้วไป ต้องให้หนุ่ยล้างทุกที ล้างก้อนเนี่ยล้างก้อนเนี่ยไปล้างถ้วยก่อน ลองนั่งดีๆกัน ไม่ได้เด็กดื้อเด็กขี้คลานเป็นเด็กที่ไม่น่ารัก ไปลูกไปไปล้างให้แม่ดิ ตัวเองอะไรกินกันแล้วถึงไม่ล้าง จะลองสงกรานต์กันเลยทุกคนหนุ่ยมาล้างถ้วย ไม่แม่ไม่ล้างเอาเองอ่ะ กินกันเองนึกให้เพื่อนล้าง แม่ว่าหนุ่ยล้างถ้วยยาย ช่วย นี่หม้อไม่ล้าง พันเพลินนั้นอันนี้อาจารย์เนี่ยถ้วยไม่ล้าง นี่ถ้วย อันนี้ถ้วย อันนี้หม้อไม่ล้าง นี่ก็หม้อนี่ก็โคมไม่ล้างเนี่ยโคมไม่ล้าง ล้างแต่ถ้วยนะ เอา ล้างจากแพ้แล้ว นี่ก็ถ้วยเอา ไอ้นี่จานไม่ใช่ถ้วยไม่ล้าง ไอ้นี่ก็ไม่ล้าง กูเล่นอยู่เดี๋ยวไหวล้างแต่ถ้วย ล้างแค่แบบนี้แต่แต่ถ้วย